อันนี้นี่ สะเทือนหนักจริง เพราะว่า
มันแบบ
ระดับชั้นเทพระดับชั้นละชั้น ชั้นราชเนี่ย
ชั้นพระ
โดนหมด
ชั้น
เดี๋ยวเนี่ย
ละ คือเป็นระดับแบบ พระราชาคณะชั้นรองแบบ
อ่า คือ
รองเกือบจะเป็น
เกือบสมเด็จแล้วอ่ะ
เกือบสมเด็จแล้วอะ
อ่าอ่า
อ่า
อีกสอง step เป็นสมเด็จในมหาเถรแล้วอะ
ก็คือถ้า ถ้าพูดในภาษาแบบเพื่อนเพื่อนกระเทยอ่ะเขาก็จะพูดกันว่าเห็นใน Facebook นะเขาเขียนว่า
เออ
เอ่อคุณสีกากอล์ฟเนี่ยเขาเลือกแต่ปลาหมึกแถวบง
ปลาหมึกแถวบน
ปลาหมึกแถวบนนี่เข้าใจไหม
อืม
เข้าใจ
อ่าตัวตัวที่มันดีที่สุดที่มันแบบเออมีคุณภาพที่สุดมีมี
อืม อืม เป็นเป็นปลาหมึกสีกระ
potential
สีกระคืออะไรวะ
ธรรมยุทธ์ไง เวลาห่มจีวรไง
อ๋อ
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 <laughs> เป็นเป็นจีวรสีกระ
เอออันนี้ อันนี้ อันนี้เรื่องทางพระทางอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยรู้นะแต่ว่าปลาหมึกแถวบนเนี่ยโอเค
อืม อืมปลาหมึก
โดยรวมแล้วก็เป็นแบบนั้นคือ
เป็นปลาหมึกสีกระ อืม
คือกะทำบุญครั้งใหญ่อะ
อืมอืม อืม
เอาจริงๆนี่
อืม
คือ
เป็นการเปิดเปิด
เปิดโลก
เปิดเปลือย วงการสงฆ์
อืม
โอ้เสีย
ถูกไหม
อืม
สละนะ
ในทางในทางผลลัพธ์นึงอ่ะ มันก็คือทำให้เห็นเลยว่ามันไม่มี มันก็ปุถุชนนั่นแหละ
อืม normal
อืม
เออ มันก็ปุถุชนนั่นแหละ
กินขี้ปี้นอน
ก็จริง
ก็ เขาเรียกอะไร สีกากอบเป็นการ ทำบุญครั้งใหญ่ในแง่ที่ว่า
ให้ให้ให้กับคนไทยอ่ะ
อืม
เออ
เออ
อืม
ให้ให้ให้
หรืออามองในตัวสีกากอบเองนะก็โอ้โห เวลาเราทำบุญเก้าวัดนี่เราก็รู้สึกว่าเราได้บุญเนาะ
วันนี้
อืม
อันนี้กี่รูปนะ
ไม่รู้
เป็นสิบ
ละเข้าใจว่าเจ็ดปะหรือว่าหรือว่ามีเพิ่มมาอีก
เจ๊แต่แล้วเชื่อว่ามีเพิ่มอีกแล้วเครือข่าย
ตกลง แปดหมื่น คลิปจริงไหม
คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
คงแปดหมื่นรูป แบบถ่ายรัวๆอะไรเงี้ยรวมๆหมด
อ๋อข้อมูลใช่ไหม
อืม
อืมฮึ
แปดหมื่นรูป ก็คือพระแปดหมื่นรูป
คือ
ไม่ใช่รูป
คือ
ประเทศนี้มีพระสามแสนกว่านะ
พระที่ได้สมณศักดิ์แบบนี้นะ
ข้อมูล อืม
แล้วพระที่เขาเรียกอะไรได้พรรษาขนาดนี้จนกระทั่งได้ขึ้นไปเป็นชั้นราชชั้นเทพเนี่ย
อืม
ก็แปลว่าบวชเรียนกันมาตั้งแต่เด็ก
อืมฮึ
ใช่
พูดง่ายๆว่าประสบการณ์และ การเจนโลก
อืม
ไม่มีเลย
โลกียะเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าพระถูกหลอกได้ไหม ได้ แต่มันก็แปลว่าพระธรรม พระธรรมวินัยเนี่ย มันไม่ได้เข้าไปสู่ขั้นปฏิบัติหรือขั้น ขั้นที่จะสามารถทำให้พระเนี่ย
อืม
ได้รู้ทันโลกจริง
อืม
อืม
ๆ แปลว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก คือว่า
อืม
พระธรรมคำสั่งสอนหรือการบวชเรียนหรือไอ้ไอ้วัดปัดวัตตปฏิบัติที่เราใช้กันอยู่ในศาสนาจักรเนี่ย
อืมฮึ
มันไม่สามารถ ทำให้หลุดออกไปจาก โลกได้จริง
อืม
อืมอืม
เออ หรือมันไม่สามารถทำให้บรรลุหรือทำให้อะไรได้จริง
อืม
เห็นด้วย
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
เห็นด้วยอ่ะอ่ะขอแตก
มันมันไป มันสะเทือนไปถึงหลัก ความคิดเลยอ่ะมันไม่ใช่เรื่องพระบุคคล
อืม
อืม
ขอขอขอแยกประเด็นออกมาตรงนี้นิดนึงคือเวลา
ขอโยมออตโต้แยกหน่อย
อ่าขอขออาตมาแยกนิดนึงนะ
อืม
ก็คือว่าเวลาละเวลาคือสำหรับผมเนี่ยเวลาเวลาฟังพระเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อโดยเฉพาะยิ่งเป็นไอ้พวกพระขอโทษโดยเฉพาะยิ่งเป็นพระที่บวชมาตั้งแต่เด็ก
อืม
อ่า
เป็นเณรมาไม่ไม่เคยมาใช้ชีวิตอยู่ในทางโลกแบบเดียวกับมนุษย์ปุถุชนทั่วไปไม่เคย
เออ ใช่ๆ ๆ ๆ
ไม่เคยมีความรู้สึกไม่เคยมีความลำบากแบบมนุษย์ปกติเนี่ย
แมท
แต่ถ้า
อืม
มาสอนคนอื่นเนี่ยมัน
เอาอะไรมาสอน
น้ำหนักมันไม่ได้
แมท
อ่า
คือผมว่านะ คนเรามันก็ต้องผ่านอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มาก่อนไหม แล้วค่อยเป็นพระ อะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมนะ
เป็นคนก่อนอะเป็นมนุษย์ให้ได้ก่อน
เออแบบ ผ่านแบบ ผ่านสักแบบ <tsk> ชีวิตในช่วงแบบ ตีรันฟันแทงนิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ย คืออย่าง อย่างน้อยก็ต้องมีประสบการณ์แบบ เคยเดินซอยคาวบอยสักนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่คือคือ คือเราอันนี้มันเป็นแบบเราเชื่อว่าประสบการณ์นิยมไง
อืม
อืม
ใช่ป่ะว่าคนมันผ่านโลกผ่านอะไรมาแล้วก็บรรลุธรรมจาก
อืม อืม
จากสิ่งที่มัน
เจอ
เข้าใจและเจอ
อืม
ประสบการณ์
ประสบการณ์ที่เจอ
อืม
เอ่อเวียนว่ายอยู่กับโลกใบนี้อ่า
อืม
อืม
เพื่อจะไปสู่ เอ่อโลกุตระอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า
อืม
อืม
แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ เอ่อเขาเรียกอะไรระเบียบสงฆ์
อืม
มันไม่อนุญาตเพราะมันวัดว่าใครที่จะ
อืม
เป็นชั้นเทพชั้นราชหรือท่านที่จะบรรลุ
อืม
ในอนาคตหรือว่าใกล้เข้าใกล้ตะ เข้าใกล้นิพพานมากขึ้นเนี่ย
อืม
เป็นคนที่จะต้องมีอายุบวชเรียนที่เยอะอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่จริงมันไม่สะท้อนความเป็นจริงกับที่เราเข้าใจหรือประสบการณ์นิยม
อืม อืม อืม
อืม
อืม
แบบที่เราเจอ
อืม
อืม
เออ
ทีนี้อีกคำถามหนึ่งของผมก็คือว่าถ้าถ้าเราคุยกันเรื่องเรื่องวงการพระเนี่ย ทำไมเราจะต้องมีคนที่เป็นแบบราชาคณะจะต้องมีไฮราคีมีความสูงมีความต่ำอะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่ในโครงสร้างของศาสนาพวกนี้ด้วย
ใช่ อืม ก็นั่นไงมัน
ทำไมจะต้องมีมัน
มันไม่ได้มันไม่ได้วัดเลยมันไม่ได้วัดคุณค่าเรื่องการเข้าใกล้นิพพานอันเป็นหลักของศาสนาเลยถูกไหม
อืม อืม
อืม
เออเราบทเรียนกันไปทั้งหมดเนี้ยเพราะว่าเออเพื่อจะพ้นทุกข์
อืม
หรือว่าพ้นไปสู่
อืม
โลกนิพพานหรือไปสู่โลกนิพพานอะไรพวกนี้อันนี้ขออภัยนะมันไม่เป๊ะหรอกคำเพราะเราไม่ได้เราไม่ได้
อืม อืม
เชื่อหรือศึกษาศาสนาแบบมาเป๊ะๆแบบนั้น เออแต่ถามว่าเรามุ่งไปสู่อุดมปัญญาไหม
อืม
มุ่งไปสู่ชีวิตที่ ละโลภอะไรไหมในทางหนึ่งแต่ละคนมันก็มีคำตอบของมันอะแต่ละคนอะ
อืม
โลกนิพพานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
แต่แต่ แต่ศาสนาจักรเราไม่อนุญาตให้ไม่เหมือนกัน
อืม
ต้องเหมือนกัน
อืม
ต้องเหมือนกัน
อืม
เออเพราะฉะนั้นก็วัดกันที่ไฮรักีอะไรพวกนั้นเพราะว่ามันก็พูดง่ายว่าตัวรัฐเองก็ส่งเสริมแบบนี้เพราะว่ามันก็จะเป็นลำดับลำดับชั้นในการปกครองใช่ไหมซึ่ง
อืม นั่นหมายความว่าการที่มันถูกจัดโครงสร้างไว้แบบเนี้ยแปลว่ามันมีฟังก์ชันบางอย่างที่รัฐมันรู้สึกว่าตอบโจทย์ที่รัฐจะเข้าไปฉวยใช้ประโยชน์จากศาสนาแล้วก็ เข้าไปจัดการมันด้วยอ่า
ใช่เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการควบคุมผู้คน
อ่า อ่าฮะแต่ในถึงที่สุดแล้วเนี่ยคุณจัดการได้แค่การจัดวางความสูงต่ำแต่ว่าในในเรื่องของ
อือฮึ
ไอ้หลักศาสนาจริงๆเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะเข้าไป manage อะไรมันได้เลยเพราะว่า
อืม
ไอ้ความเป็นมนุษย์มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะใช่ไหม
ใช่ซึ่งซึ่งรัฐก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ต้องจัดการก็ได้รัฐที่เป็นรัฐฆราวาสที่แยกระหว่าง รัฐศาสนาจักรอะไรออกไปจากรัฐฆราวาสเนี่ย
อืม อืม
อืม
เขาก็จะรู้สึกว่าเขาจะไม่ไปสนใจเรื่องความคิดความเชื่อ
อืม
แต่เขาจะสนใจแค่ว่ามึงไม่มายุ่งกับการปกครองหรือทำให้การปกครองมันวุ่นวาย
อืม อืม
อืม
ไปเป็นหัวคะแนนไปเป็นไรเขาก็เรื่องศาสนาเขาก็แล้วแต่มึงจะตีความเพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วเขาจึงไม่เข้าไปยุ่งว่า
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าพระจะไป ละเมิดหรือว่าไปฮาลาลหรือไปโดนไปมีอะไรกับใครเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ศาสนาจักรต้องไปจัดการกันเอง
อืมอืม
แต่เรื่องที่ผมเชียร์ให้ทำก็คือ โอเค ไอ้เงินวัดก็ส่วนเงินวัดใช่ไหม คือเขาก็ declare เข้าระบบกันอยู่แล้วใช่ไหมเงินวัดอะ แต่ว่าพระที่มีเงินเยอะๆเนี่ย ควรจะเข้าสู่ระบบภาษีเหมือนคนธรรมดาไหม
ก็ถ้าเกิดว่าเราเชื่อในการบริหารจัดการสมัยใหม่แล้วก็คิดว่าบริหารจัดการสมัยใหม่เนี่ยมันจะสามารถมันก็เป็นเวนึงอะที่ควรจะเป็นเราควรจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมนั้นสิ่งที่สุชาติพูดอะสุชาติสุชาติอะไรวะ
อืม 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 ตันเจริญ
ตันเจริญพูดเนี่ยรัฐมนตรีสำนักนายกคนใหม่เนี่ยนะ
อืม อืม
พูดอะดี
อืม
ในประเด็นนี้นะเฉพาะประเด็นนี้คือว่าต้นเหตุมันมาจากเรื่องพระถือเงิน
อืม อืม
อืม
เอ่อเรื่องเงินน่ะมันเป็นต้นเหตุที่มันจะเป็นเขาเรียกประตูเป็นอบายมุขที่เปิดไปสู่
อืม
อันนี้เป็นความคิดความเชื่อแบบพระนะ
อืม
มันเปิดไปสู่สู่ สู่ความชั่วร้ายเออกิเลสเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยการเอาความจัดการสมัยใหม่เข้ามาใช่ไหมก็
กิเลส อืม
คือจริงๆพระเนี่ยถือเงินไม่ได้เนาะบางบางบางความคิดความเชื่อ
ใช่
ธรรมยุทธ์อะ
ตามข้อปฏิบัติ
ตอนผมบวชวัดป่านี่คือห้ามจับเงินเลยนะ
แต่
ใช่ห้ามจับเงินแต่เดี๋ยวนี้เป็น cashless ไงโอนได้ไง
เอ๊ะ แต่ที่โดนโดนนี่ก็พระวัดป่านั้นเลยนะ
เออ
โดนโดนโดโดนโดนนี่ก็ธรรมยงธรรมยุทธ์กันสักเกือบครึ่งเลยมั้งคือ
คือธรรมยุทธ์เนี่ยไม่ใช่พระป่า
อืม
พระป่าเนี่ยมหายานเนี่ยเออเป็นมหานิกายเขาก็จะเป็นบ้านๆหน่อยก็จะไม่ค่อยเคร่งมากเรื่อง
ใช่
พระจีวรส้มอ่ะ
พวกนี้ อยู่ในโลก
อ่า
อ่า
ที่เป็นจริงอยู่พอสมควรใช่
อืม
อ่า
ไหมก็ก็
อยู่กับชุมชนอ่ะเออ
อ่าแต่นั้นเรื่องลึกไปกูก็ไม่เข้าใจหรอกมันก็ก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญจะพูดแต่ก็ให้เห็นว่า เอาเข้าจริงๆอ่ะมันถามว่าศาสนาพุทธสะเทือนไหม กูเป็นพวกขอจัดปะวะ
อืม
กูว่าไม่กระเทือนเพราะคนไม่ศรัทธาอยู่แล้วเรื่องสงฆ์
จริง
อืม
เออ
จริง
กู
ตอนแรกอะผมผมก็มองปรากฏการณ์ว่าถ้าสมมติว่าเนี่ยอย่างปรากฏการณ์แบบอ่าพรรคเพื่อไทยเสนอเรื่องการจัดระเบียบเงินวัดหรือว่าการมีโทษมีอะไรเนี่ยตอนแรกอะคุยกับเพื่อนก็คือรู้สึกว่าอ้าวตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะมาหาว่าเพื่อไทยนี่มันบาปบาปหนาหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยมาจัดการเรื่องเงินพระเรื่อง Entertainment Complex ก็จะเอากลายเป็นพรรคบาปไปแล้วปรากฏว่าคนไม่ต้านเลย
อืม
คน
ไม่ต้าน
เพราะว่าคนเห็นด้วย
คนมันก็โลกก็เห็นด้วยพระบริจาคเนี่ยเราทุกครั้งเราบริจาคเนี่ยเราก็เราหยอดตู้เนี่ยนะเราก็ไม่
เออ เออ
อืม
ได้รู้สึกว่า มันจะเอาไปแบบบริสุทธิ์บริหารจัดการได้ดีเลิศอะไรหรอก
อืม
เราก็รู้ว่าเราก็บริจาคทำบุญไปเพราะรู้สึกว่าเออเราสบายใจ
อืม
ใช่
รู้ก็รู้ว่าพระจะเอาไปหรือเด็กวัดเอาไปหรือ
อืม รู้
มัค
กรรมการวัด
รู้
ทายกอะไรเงี้ยจะเอาไปมั่วซั่วอะไรเงี้ยเราก็
อืม
รู้
เราก็รู้แต่ว่า
รู้ว่าพระเอาไปตีบาคาร่าอะไรเงี้ย
แล้วมันทำไงได้อะใช่ป่ะก็
ก็มันสบายใจอ่ะมันสบายใจ
เออมึงสบายใจอ่ะบางคนมันก็เลยแลกเปลี่ยนกันแบบนั้นอ่ะทีนี้กูคิดว่า
สินสินค้าที่ขายคือความสบายใจ
อืม
มันก็อาจจะต้องกลับไปว่ะว่ากลับไปสองสี่เจ็ดห้าเลย
อืม
ที่คณะราษฎรทำก็คือเลือกตั้ง
เลือกตั้ง
เลือกตั้ง
คณะสงฆ์อะไรอืม
มหาเถรสมาคม ว่าองค์กรจัดการพระแล้วก็ทำให้มันยอมรับเถอะว่ามันอยู่ในโลกสมัยใหม่แล้วแล้วก็รัฐไม่ต้องเข้าไปยุ่งนะก็ให้เขาบริหารจัดการภายในเอาเองแล้วก็ให้ชาวบ้านเป็นคนตรวจสอบหรือดูว่าอันนี้เข้าข่ายปาราชิกไม่ปาราชิก
อืม อืม
อืม
ทำบัตรสีบัตรเถลิงอะไรยังไงก็
อืม
ก็ว่ากันไปแล้วก็จะเกิดเกณฑ์ใหม่หรือเกิดคุณค่าใหม่ๆก็เป็นเรื่องที่สังคมต้องไปช่วยช่วยกันจัดการใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเรื่องพอมันเป็นเรื่องเงินเนี่ยก็รัฐต้องเข้าไปช่วยในแง่ของการบริหารจัดการ
อืม
อืม
อืมไม่ให้มันเอ่อทุจริตคอร์รัปชันกันแบบแบบ เป็นปกติยิ่งกว่าวัดปฏิบัติของพระสงฆ์อีกอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมพูดยาก
คือเรื่องเรื่องการจัดการเงินอะเห็นด้วย
อืม
ทีนี้เรื่องโทษอะคุยกันหน่อยไหม คือมันชัดเจนแล้วแล้วยัง
โทษในกรณีไหนสีกากอล์ฟเนี่ยเหรอ
เออ
ตอนนี้ก็ไปเล่นสีกากอล์ฟเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเรื่องฟอกเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็หาเรื่องเล่นอยู่พอสมควรใช่ไหม
ใช่ เออ อืม
ก็ คือคือถ้ามีกรณีฉ้อโกงหรือกรณีเอาเงิน
อืม
มันก็พูดยากนะมันก็เป็นเงินภาษีแบบนึงอะแหละหรือมันเป็นงานทำเงินทำบุญอะไรก็แต่มันก็เข้าข่ายฉ้อโกงอ่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องเล่นไปอ่ะเพราะมันมา
อ่าในเรื่องของการฉ้อโกงอืม
ผิดอาญาเออแต่เรื่องของ
พระไปเอาสีกาเนี่ย
ก็
จับติดคุกไปเลยได้ไหมเอาติดคุกกันทั้งคู่เลยอ่ะ
กูว่านี่เกินไปว่ะ
อืม
เกินป่ะ
ก็ถ้ามองในมุมหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าเกินก็ได้
มันมีมันมีโดยปกติแล้วคนเอากันนี่มันมีโทษถึงติดคุกไหม หมายถึงว่า
ไม่มีไม่ควรมี
ไม่มีหรอก
อืม
ไม่ควรมีแต่ถามว่าไม่ควรเป็นพระไหมใช่
อืม
ถ้ามีวุ่นวายตายห่า
เออไม่ควรเป็นพระถูกต้องก็
อืม อืม
อืม
ก็สึกไปคือปกติแล้วพอมันจับได้ขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็ยอมสึกกันหมดแหละเพราะรู้ว่านั่นไม่ใช่พระ
อืม อืมก็คือว่ามันมันความผิดในทางศาสนาคือว่าคุณขาดจากความเป็น
ใช่ไหม
เป็นพระแล้วปาราชิก นั่นคือนั่นคือโทษในทางศาสนาแล้ว
อืม
ใช่ใช่นั่นคือโทษในทางศาสนาพุทธแล้ว
อืม อืม
บางคนก็รู้สึกว่าอ่ะทั้งนั้นเขาไม่ปรนนาตัวก็ได้ในการเป็นพระสงฆ์
อืม
จะไปห่มเขียวห่มดำอะไรกันก็ว่ากันไปแล้วและเอาผู้หญิงได้อะไรเงี้ยหรือว่าเอาเพศ
อืม
อะไรต่างๆหรือเอาบุคคลได้ก็ได้ไม่ต้องผู้หญิงอ่ะก็
อืม
ก็บรรลุธรรมได้
อืม
อืม
เข้าใจไหม
อืมมันก็มีนิกายบางนิกายที่มีเมียได้
คือ มัน ใช่ใช่แล้วมันก็มีหลายศาสนาก็คือนักบุญนักบวชก็มีเมียได้
อืม อืม
อืม
ใช่ไหมก็ก็ว่ากันไป
อืม
เออผมว่ามันไม่ใช่เรื่อง เขาแต่ก็แค่บอกว่าอ่าไม่ใช่ศาสนาพุทธ
อืม
เพราะว่าศาสนาพุทธไม่ได้อนุญาตให้คุณมีเมีย
อืมศาสนาพุทธแบบไทย
ในยกเว้นจะสังคายนา
ศาสนาไทยเออ
อ่าแบบไทยยกเว้นจะสังคายนาแล้วก็วางกฎกันใหม่ว่าพระจะแต่งงานได้ก็ว่ากันไปไม่ได้มีปัญหาแ
อืม
อืม
ต่การมีอะไรกับใครไม่ได้ผิดบาปโดยตัวมันเอง
อืม
อืม
เพียงแค่มันไม่ใช่พระสงฆ์
อืม
มันไม่ใช่พระสงฆ์ในศาสนาพุทธแบบไทย
ใช่มันผิด Code of Conduct
อืม
อ่า
เออ
อ่าแล้วเขาเขา
ผิดหลักจริยธรรมของ
คือ มันก็เคยมีการตีความใช่ไหมว่าเอ่ออุตริกันไหม
อืม อืม
อย่างเช่นอ่า
อืม
พลังธรรมนี่มันใครวะไอ
มหาจำลอง
เออจำจำลอง
อันนั้นแหละ
สมณโพธิรักษ์
อ่ามันสำนักอะไรนะ
เออ
คุณรักลักพงษ์อะนะ
เออ
สันติ
สันติ
สันติอโศก
ใช่ใช่ใช่
อโศก
อ่าสันติอโศกเนี่ยมันก็เคยมีมีการตีความว่าเฮ้ยอุตริหรือเปล่าเพราะนั้นก็
อืม
อ่า
แกก็เลิกเลยอ่าไม่ไม่ไม่
อืม
ไม่ก็ได้ก็ห่มเขียวเลย
อืม
อืม
ใช่ไหมเพราะนั้นพระโพธิรักษ์ก็เลยห่มเขียว
อืม อืม
ก็ก็ไม่เป็นไร
อืม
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 ก็ไม่เป็นไรมันก็ก็เป็นเสรีภาพในการนับถือศาสนาตาม
อืม
อืม
ความคิดความเชื่อแต่ก็อย่าไปเรียกว่าพุทธ
อืม อืม
อืม
ในแบบไทยเพราะ
อืม
อืม
นั้นก็อย่าไปห่มเหลือง
อืม
เออ
อืม
อย่างยันตระเงี้ย
อืม
ก็มีเมียมีประเด็นเรื่องพวกนี้เรื่อง
อืมอืม
ใช่
สีกาเข้ามา
จนคนแซวว่าเป็น
จนจับได้
ยันตะเบ็ด
<laughs>
ต้องผวนใช่ไหม
สาธุ ฮะ
ต้องผวนใช่ไหม
ไม่ต้องก็ได้
อืม
อ่าก็
ครับผม
ก็ยันตาก็เลยเลิกห่มก็ทำตัวเป็นโยคีอะไรไปก็
อืม
อืม
ก็ไม่ว่ากันอ่าก็ไปรุ่งเรืองได้ไปมีเงินมีบางคนก็ยังศรัทธาอยู่
อืม อยู่
อืม
คนบางคนก็รู้สึกว่า
อเมริกา อืม
อ่าเรื่องของการมีเพศอะไรก็ตราบใดที่คุณไม่เรียกตัวเองหรือไม่ได้หากินกับ กับพระสงฆ์แบบไทย
อืม
หรือศาสนาจักรแบบไทยแล้วก็อยากจะความคิดความเชื่ออะไรก็ทำได้
อือฮึ
อ่าฮะอ่าฮะแต่ในดูแล้วแนวโน้มนี่มันจะมันจะหันขวากันเต็มขั้นเลยนะสังคมไทยแบบว่า มันไม่ได้มันต้องผิดมันเอามันเข้าคุก
อันเนี้ย มึง มึงก็เตือนเพื่อไทยดิเนี่ยมึงเตือนเพื่อไทยอย่าหันขวามาก
เตือนเตือนว่า ก็ท่านมหานิยมนะครับ <chuckles> เห็นเคลื่อนไหวเรื่องศาสนาเยอะ
อย่าหันขวา
เออ
ก็
คือไม่ถึงกับต้องเอาผิดกันแต่ต้องเธอทำให้กระบวนการนั้นมันโปร่งใสและให้ชาวบ้านน่ะเขาเขาเขาต่อต้านพระแล้วก็แล้วก็สึกกันไปเอง
นี่ อืม
อืมอืม
เออแต่ว่าเรื่องของอะไรที่ทางโลกมันทำได้แล้วมันไม่ผิดอาญามันก็ไม่ควรผิดอาญา
อืม อืม
อืม
เหมือนเหมือนกันไม่ใช่ว่าเป็นพระก็เลยต้องผิดอาญา
เห็นด้วย
ก็คือเขาก็ไม่ใช่พระแล้วนั้นก็ไม่ควรจะผิดอาญา
อืม อืม อืม
อันนี้เห็นด้วย
แต่ส่วนเรื่องการจัดการเงินและฉ้อโกงอ่ะ
อ่านั่นถ้าเป็นความผิดอื่นก็ไปจัดการเขา
มันผิดอาญา เออแต่การมีอะไรกันมันไม่ได้ผิดอาญาเขา
อืม
อืม
ยินยอมพร้อมใจเขาไม่ได้ข่มขืนสีกากอฟ
อืม อืม
ใช่ไหมหรือสีกากอฟไปหลอกอะไรเงี้ยพระท่านก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้ว
อืม
อือฮึ
ก็ไม่ใช่พระ
ครับผม
เออ
สาธุ
หลักมันก็มีแค่นี้เพราะฉะนั้น อย่าหันขวากันมากไม่งั้นแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ตามมาอีกเช่นเดี๋ยวแม่งก็ไปวางยากันก็เอาแกล้งกันกัน
อืม
อืม
แกล้งอะไรกันอีกก็จะมีปัญหาแต่อย่างไรก็ตามคนที่เป็น
อืมอืม
เขาเรียกอะไรปวารณาตัวว่าเป็นศาสนิก
อืม
อืม
ของพุทธอ่ะ
อืม
ก็กลับไปที่พระพุทธเจ้านั่นแหละในคำสอนใช่ไหมเราก็รู้กันอยู่ว่าพระพุทธเจ้าก็คือไม่ได้ตั้งศาสดาองค์ใด
อือฮึ
เพราะนั้นพระพุทธเจ้าก็คิดว่า
อืม
ศาสดาของพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธอ่ะมันคือพระธรรม
อืม
อืม
ว่าก็กลับไปยึดหลักคำสอนโดยที่คุณไม่ต้องห่มเหลือง
อืมหลักคำสอน อืม
โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีคณะสงฆ์ก็ได้
อืม
คณะสงฆ์มันเกิดขึ้นเนี่ยเออหลังจากพระพุทธเจ้าไปแล้วคือคือความความคิดความเชื่อของคนน่ะมันมันไม่สถิตสถาวรหรอกมันปรับ
อืม
ปรับตัวได้ตลอดเวลาเพราะนั้นศาสนาสงฆ์ไอ้คณะสงฆ์ทหาร การจัดระเบียบของคณะสงฆ์ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามเนี่ยมันพยายามจะทำให้พระธรรมนั้นสถิตนิ่งอยู่กับ กับ สิ่งที่มันเป็นคุณค่าเดิมแบบถาวร
อืม
ซึ่งมันขัดหลักกับธรรมชาติของศาสนาพุทธที่ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง
อืม อืม ไม่จังไม่เที่ยง
พระธรรมก็อนิจจังไม่เที่ยง
ใช่ไหม
ดังนั้นแล้ว
อืม
กลับไปยึดที่ตัวแก่นมันจริงๆเออแล้วก็ปรับตัวเข้าใจโลกเรียนรู้โลก
อืม
อืม
อยู่กับมัน
อืม
จริงๆเรื่องนี้กูได้มาจาก
ใคร
วรรณกรรมเนาะ
เรื่อง
กูชอบมากเรื่องสิทธารถะ
เรื่อง อ่าสิทธัตถะดีมากอันนั้นอ่ะ
สุด สิทธาสิทธารถะเนี่ยก็ก็ก็เป็นปุถุชนธรรมดา
โคตรดี อ่าน
อืม
แล้วพายเรือปุ๊บก็บรรลุธรรมนิพพานเลย
ตอนปีหนึ่งนี่บ้าไปเลยนะ
อืม
พี่อ่านตอนอายุเท่าไหร่
หนังสือนอกเวลาเว้ย
ตอนปีหนึ่งหรือว่ามัธยม
ปีหนึ่ง
อืม
บ้าไหมตอนนั้นอ่ะ
บ้ากูแบบโอ้โหตาสว่างเลย
อ่าน อ่านอ่านสิทธัตถะเสร็จ สมัยพี่อาจารย์ประมวลแกเดินหรือยัง อาจารย์ประมวลเพียงจันทร์ที่สอนอยู่ที่มชแล้วเดินมาที่บ้านที่อยู่ใต้อ่ะ
โอ้ยก่อนหน้านั้นดิ
แล้วเขียนเป็นหนังสือ
อืม
ก่อนหน้านั้นดิ
อ่า
ก่อนหน้านั้นแล้วก่อนหน้าประมวลเดินแล้ว
เหรอ เหรอ
เออแต่ว่าก็คือมันถูกบังคับให้อ่านเป็นหนังสือนอกเวลามันคิดดูก้าวหน้าขนาดไหน
อ่า
อืม
เดี๋ยวไม่ไม่รู้เดี๋ยวนี้หนังสือนอกเวลายังมีเปล่าวะบังคับอ่ะ
มี
มีใช่ไหม
เออ
เอ่อเอ่ออย่างน้อยสิบปีที่แล้วผมผมก็ต้องอ่านเล่มเนี้ย
มี อืม
อ่าฮะดีมากดีมากของเฮอร์มันเฮเสนะฮะก็
ใช่ใช่
ก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยเราก็เข้าถึงศาสนาพุทธอีกแบบหนึ่ง
อืม
อืมอืม
เออซึ่ง สนุกดีนะคุยเรื่องศาสนา
สาธุ
อ่ามึงตั้งประเด็นนี้มึงไม่ร่วมบาปกันหน่อยเหรอ
อ่ะ
ผมเป็นนักฟัง
ไม่เขาเขาตั้งประเด็นมาอะไร พูดว่าอะไรนะ
ฮะ
สักคืนกับพระไม่โยม
<laughs>
ตั้งประเด็นมา
ไม่คือปัจจุบันมันเป็นแบบนี้จริงๆนะคือจากที่ดูข่าวเนี่ยมันก็เป็นแบบโยมนอนกับพระสักคืนไหมโยมนะ จะเล้าจะโลมจนกว่าโยมจะยอมอ่ะ
คือแบบสุดๆนะ
อืม
พระนี่แบบ เออมีงานนิดหน่อย
อืม
มีเงินมหาศาลเล่นคาสิโนก็ได้มีสีกามาปนเปื้ออะไรเงี้ยโอ้โห
อืม อืม อืม
คนรักเคารพกราบไหว้อีก
เออ ไม่ไหวว่ะ
ไอ้ห่าผมไปโกนคิ้วสักทีก็ได้เลยนะเนี่ย
อืม
<laughs> พอเถอะเนาะ
อืม
เออ
ก็โอเคใครจะรักใครจะชอบใครจะศรัทธาและใครเชื่อว่าว่าการปกครองคณะสงฆ์ยังมีความจำเป็นก็เข้าใจอยู่ก็ไม่
อืม
อืม
เป็นไรเราก็ไม่ได้ไปกระเทือนอะไรคณะสงฆ์หรอกก็
อืม
อืม
ทำให้มันดีขึ้นกว่านี้มหาเถรสมาคมก็ถือโอกาสที่จะต้องจัดการและสังคายนาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสังคายนาไง
อืม อืม
ในในแง่ของการจัดการคณะสงฆ์เนาะ
อืม
อืม
มันก็เป็นเรื่องท้าทายแหละแต่เอาเป็นว่าในแง่ของคนที่สมาทานกับความคิดแบบพุทธเนี่ย
ครับ
เราว่าไม่สะเทือนหรอก
อืม
เออไม่สะเทือนเลยแน่นอน
อืม
ใช่ใช่
เขากลับไปตั้งมั่นในพระธรรมมากขึ้นด้วยซ้ำ
อืม
เพียงแต่ก็ต้องเตือนอีกว่าพระธรรมที่มันมีและที่เราเชื่อนั้นน่ะเป็นพระธรรมที่ถูกเสกขึ้นจากคณะสงฆ์
อืม
หลายรุ่นต่อๆมา
ใช่
ครับผม
มันก็ไม่ใช่พระธรรมที่
ผ่านการสังคายนามาเรื่อยๆอืม
สถิตสถาวรกับเราได้เสมอ
อืม
เออ
ไปอาตมาขอ
นะมามิหัง
น้ำมามีหำ
อาตมาขอบิณฑบาต
<chuckles>
มีบทสวดปะบท
เคยบวชปะ
เคยบวชบวช
จริงเหรอ
บวชบวชบวช
แล้วรู้สึกไงบ้างตอนบวช
ก็รู้สึกดีตอนบวชสงบสบาย
จริงเหรอ
อืม
มันไม่ต้องไปตักบงตักบาตรเหรอ
ไม่ก็ไปเดินบิณฑบงบิณฑบาตบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยคือเขาจะมีเวรไปบินไงไม่ใช่แห่กันไปทั้งวัด
เออเหรอ
เออก็จะจะโยะ
ก็มีเวรด้วยเหรอ
ไม่ก็ผัดผัดกันไง
อ่ะมันไม่ได้ว่าปฏิบัติหรอว่าตีนต้องติดดินต้องถึงชาวบ้าน
ก็เป็นวัดแต่ว่าถ้าจะแห่กันไปนะบวชหมู่เนาะแห่กันไปร้อยรูปเนี่ยโอ้โ
อ๋อบวชหมู่
อ๋อ
ห
บทหมู่มัน
ธรรมกายปะ
มีเพื่อนเยอะ
เออธรรมกายบวชหมู่คือจะจะแบบแห่ไปแบบร้อยรูปโยมมื้อเที่ยงมื้อเย็นโยมจะกินอะไรอ่ะพี่โยมกินน้ำเปล่าเหรอแห่กันไปร้อยรูปเนี่ยนิมนต์ค่ะใส่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมธรรมกาย
เออ
เออ
อืม
ไปไปเรื่องอื่นต่อ
อืม อืม
รถไฟฟ้า